มาปลูกกะเพรากันค่ะ เอลิเชปลูกกะเพรากันค่ะ โอ้โหเอลิอยู่ก็มาสลัดหน้าฉันเลยนะเอลิโอ้ยเพิ่งตัดไปวันนั้นขึ้นอีกแล้ว ขึ้นมาอีกแล้ว ขึ้นมาอีกแล้ว
I was sitting there.
อ๋อ you can
You.
โอ้บรรยากาศชุ่มฉ่ำมากเลยวันนี้เมื่อคืนฝนตก โอ้กะเพราโตไวมากเลยค่ะ ต้นใหญ่ อากาศดีมากอะ Good good uh, weather.
Yeah, it's nice out.
Very nice with today.
It was supposed to be nice in the morning.
Last night. อือฮึ Last night have rain. อู้ต้นกะเพรานี่ก็คือแบบเกิดจากเบี้ยนะคะเนี่ย เกิดจากเบี้ยอ่ะ เกิดจากเบี้ยอ่ะเขาเรียกไม่ใช่เบี้ย <laughs> เกิด เกิดจากเม็ด ไม่ค่อยไม่ใช่เกิดจากเบี้ย เกิดจากมา เกิดจากเมล็ดต้นเดิมที่มันที่มันอ่าร่วงลงมาค่ะ แล้วมันก็เกิดเนาะ This is from seed.
Yeah. Rock.
อ๋อ โดนหินเหรอ <laughs> หินก้อนเบ้อเร่อเลย Yeah, fit.
Very good.
เป๊ะ เป๊ะ เป๊ะไอ้เยี่ยมไหม
One at a time, huh?
อืม When I broke it. Oh. Wow. Nice. <laughs>
Alarm.
อารามสอน Have class at ten minutes left. อืมอ่ะ Closer. นี่มีหนึ่งต้นสองต้นสามต้นสี่อุ้ย a lot เลยเด้ครับผม
<laughs>
<laughs> เบี้ยเล็กตรงนี้ก็กำลังขึ้นนะคะเนี่ย ว้าว เยอะเลยทีนี้ ป่ากะเพราแล้วทีนี้
We need to, we need to pick 'em.
เออฮะ
Only want the big one.
Yeah.
I want forest.
Big enough, I think.
Oops.
Deep enough ละลึกพอแล้ว One more.
Another rock.
<laughs> หินอีกแล้ว หินอ้อ this one not big it little หินกับทรายน่ะ
Just like that.
Yeah. รากเยอะมาก นี่เป็นกะเพราที่พ่อปู่เพาะมานะคะ I don't know how long that take it how that two months.
I don't remember.
เออ not remember too. สองเดือนเนาะก็ประมาณตั้งแต่ไปหาพ่อปู่รอบที่แล้ว ต้นเดือนช่วงต้นเดือนเมษาเนาะ First of April we visit that and still very young.
Mm-hmm.
เมษาพฤษภาประมาณสองเดือนแหละเออเพราะว่าก่อนที่จะไปต้นยังเล็กอยู่สองเดือน เคยได้ you want pepper too? เอาตรงไหน Where there? โอเค ไป อันนี้ก็พริกอีกสามต้น พริกของ Dad อีกเหมือนกันนะคะ <laughs> พริก นี่ อันนี้เป็นพริกสามต้น What's pepper today?
I don't remember.
Not remember. I don't know too. ต้องไปถาม Dad ละไม่รู้พริกอะไร อะไรนั่งจ้องอะไรอยู่ นั่งจ้องเลยไอ้เลี่ย <laughs>
Weed barrier.
เออ อันเนี้ยเป็นผ้าปูพื้นของอันเนี้ยค่ะ กั้นหน่อย ตัดออก ติดผ้า โอ้ว่ารากต้นไม้เหรอ รากต้นเฟอร์เหรอ อืม ติดผ้า
Good pepper won't mind.
อืม ต้นเล็ก Yeah.
All right.
Yeah. อืม Bro. Oh, no, that's straight.
He's bent. Not straight no more. Straight no more.
Not straight. Not straight. เบี้ยว How far? Oh, you want here?
Yeah.
And come go where?
<laughs>
Oh, not straight like this. Why?
I don't know. Be different.
<laughs> ไม่ตรงวะ ทำให้มันเป็นอย่างนี้ คิดไม่เอาตรงอย่างนี้ให้เป็นอย่างนี้ Like a house roof.
Uh.
หลังคาบ้านเหรอ ตรงนี้ ตัดอันนี้ออกก่อน มันเป็นเหมือนแบบ ผ้ากั้น ระหว่างพื้น Why have to have this นะ
Keeps the weeds and the grass from coming up.
อ๋อ
Makes it.
อ่า กั้นต้นหญ้าที่มันจะขึ้นเนาะ อืม จะได้ไม่ขึ้น ใช่ โอ้ three minutes เลย อุ้ย รากเต็มเลยค่ะ รากเยอะมาก มัน มันนะ
Big, you know. Yes.
เออ จุ้ง อืม อืม เหงื่อ เหงื่อคุณท่านคริส หยดติ่งติ่งละ ร้อนใช่ไหม รากฝอย รากแก้วอะไรใดๆ Yeah. ว้าว สวย ใบใหญ่มากเลยพริกเนี่ย Nice. Yeah. คัมภีร์นะคะ Thank you. เรียบร้อยนะคะสำหรับการปลูกพริกสามต้นแล้วก็กะเพราอีกสองต้น เอลลี่ผู้ให้กำลังใจก็นั่งชิลมากเลย